แอบก่อนไม่รู้ว่ามุมแค่ไหน เดี๋ยวมันจะตกนะวาง
กลับแล้วครับ
ตกริม
อึ๊บ อืม
เนี่ยมันท่วมเยอะกว่าทุกปีท่วมมากกว่าปีสี่เก้าปีสี่เก้ามัน
เออ ยังเดินได้เดินได้สบายอยู่ใช่ไหม?
ก็ไม่มากขนาดนี้อืม นี่มันมากมันถูกกันนะ
เออ
ใครน้ำมันถูกกันทางไหนโดนกันจะสูง ทางไหนใต้น้ำก็จะต่ำแล้วมันก็เลยเดือดร้อนกันหมดเนี่ยอย่างบ้านน้ำท่วมอย่างเงี้ย มันไม่ไหว
อืม
มันเครียดเครียด
สุขภาพจิตก็เสีย
อื้อหือแล้วจะไปตลาดการเข้าออกรถลามันลำบากปวดหัวแล้วก็
จะทำไม่ได้อีกลำบาก
มันมากจริงๆแล้วจะมากอีกเป็นอีกเป็นเดือนยังไม่ลดเลยเนี่ย
มากๆก็นั่นน่ะสิ
เพราะว่าน้ำเหนือมันยังอยู่เยอะเลยตอน
ฝนอีก แล้วฝนยังมาอีกอะ
นั่นแหละมันจะลำบากเยอะ
เนี่ย ถ้าไม่มีคันนี้ก็เรียบร้อยหมดเลย
มันน้อยอะมันกันได้น้อย เดี๋ยวติดไปท้ายรถบัสด้วย เอาไปได้เอาตัวเลย รถมันจอดโน่นเดี๋ยวคอยนี่ดูยรถขึ้นมานี่
รวมแล้วกี่วันแล้วครับเนี่ย?
โอ้ยสองเดือนเลย
โอ้โฮ
สองเดือนตอนมาตั้งกับขึ้นทีแรกนะสองเดือนกว่าๆเดือนนี้มันที่มากเลย
60 70
แล้วอย่างเงี้ยมันอันตรายนะถ้าพักเข้ามารถเรามัน
ใช่ เรียบร้อยเลยอะ
มันจะอยู่ไม่ได้ผมว่าถ้ามันขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆมันจะทนไม่ไหวมันจะเดือดร้อนอย่างเดียว
ขนาดบ้านสูง ๆ ยังโดนเลยนะ
ครับ โอ้ สูงก็ต้องสามเมตรกว่าจากพื้นดินนะ
เออ
มันก็ยังเหลือปื้ม
ก็นั่นน่ะสิ
เหลือประมาณคืบ มันน้ำมันมากจัด
ไม่รู้น้ำอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ปีนี้
จอดด้วยครับ
จอดด้วยครับ จอดด้วย
เดี๋ยวผมต้องเอารถไปรับคนมาที่มารับของ
โอเคครับกลับแล้วครับกลับแล้วครับกลับแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ไป ครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับ อ๋อ ขายนี่ไงตามราคาเลย เอาเท่าไหร่ครับ จอดซื้อได้เลยนะไม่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 บ่มสุพรรณโดยตรงมะม่วงสุกธรรมดาโดยตรงไม่มีครับไม่มีหวานครับลองชิมก่อนก็ได้ลองชิมก่อนได้มะม่วงขายทุกนัดครับไม่เป็นไรจอดรอนี่ก็ได้เด้ถอยมาเลยครับถอยเลย